สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะครับ วันนี้ครูมีคลิปเนื้อหาที่จะเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของนักเรียน ซึ่งจะสามารถทำให้เราดำรงสติในการใช้ชีวิตในช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้ครับ ในรายวิชาสังคมศึกษา ห้า รหัส ส สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง สาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า การสวดมนต์ แผ่เมตตาบริหารจิตและเจริญปัญญา เรื่อง การบริหารจิตและการเจริญปัญญาครับ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ครับ การฝึกบริหารจิตและการเจริญปัญญาตามหลักสติปัฏฐาน เน้นอานาปานสติ ความหมายของการบริหารจิตและการเจริญปัญญา การบริหารจิต คือ การฝึกฝนอบรมจิตใจให้เกิดความสงบ เข้มแข็ง มั่นคง มีพลังและมีประสิทธิภาพ ก็คือการฝึกจิตให้แข็งแรงนั่นเองครับ การเจริญปัญญา คือ การฝึกฝน อบรม หรือการพัฒนาตนให้เกิดปัญญา ปัญญาจะเกิดได้ดีนั้น ต้องอาศัยจิตที่เป็นสมาธิเป็นพื้นฐานครับ วิธีปฏิบัติของการบริหารจิตและการเจริญปัญญา ตามหลักสติปัฏฐานเน้นอานาปานสติ สติปัฏฐานคือ การตั้งสติกำหนดพิจารณาสิ่งต่างๆ ให้รู้และเข้าใจตามที่เป็นจริง มีดังนี้ครับ หนึ่ง การตั้งสติกำหนดพิจารณากาย สอง การตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนา สาม การตั้งสติกำหนดพิจารณาจิต และ สี่ การตั้งกำหนดพิจารณาธรรม การตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนาเรียกว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หนึ่ง การตั้งสติกำหนดอิริยาบถยืน เราจะยืนในท่าตรง แล้วหลับตา มือไพล่หลังนะครับ แล้วกำหนดจิตของเราให้เคลื่อนจากศีรษะ ลงมาอยู่ที่บริเวณของสะดือ และจากสะดือมายังปลายเท้าครับ หลังจากนั้นเราก็จะกำหนดจิต โดยเริ่มจากปลายเท้าขึ้นมายังบริเวณสะดือ และจากบริเวณสะดือนั้นจะกำหนดจิตของเรามาอยู่บริเวณศีรษะ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ หรือที่เราเรียกกันว่า การยืนทำสมาธินั่นเองครับ การตั้งสติกำหนดอิริยาบถเดิน หรือที่เราเรียกกันว่าการเดินจงกรม โดยจะกำหนดจิตของเราให้รับรู้อยู่กับการเดิน ซึ่งปกติมีด้วยกันหกระยะหรือหกแบบครับ แต่ในเบื้องต้นนี้ครูมีแนวทางในการเดินให้กับนักเรียนสี่ระยะ หรือสี่แบบครับ ระยะที่หนึ่ง เราจะบริกรรมว่า ขวา ย่าง หนอ กล่าวคือ เราจะยกส้นเท้าขวาขึ้น และเดินไปข้างหน้า ทำสลับกับเท้าซ้าย และบริกรรมซ้าย ย่าง หนอ ระยะที่สองนะครับ เราจะบริกรรมว่า ยก หนอ เหยียบ หนอ กล่าวคือ เราจะยกเท้าและเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ โดยบริกรรมว่า ยก หนอ เหยียบ หนอ ระยะที่สามนะครับ เราจะบริกรรมว่า ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ กล่าวคือ เราจะยกเท้าและเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ โดยบริกรรมว่า ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ และระยะที่สี่นะครับ เราจะบริกรรมว่า ยก ส้น หนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ จะเป็นวิธีโดยเอารูปแบบระยะที่สองและระยะที่สามมารวมกันนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ นักเรียนรู้วิธีการเดินจงกรมตามรูปแบบต่างๆแล้ว นักเรียนลองนำไปใช้ ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ การตั้งสติกำหนด อิริยาบถนั่ง หรือที่เราเรียกว่าการนั่งสมาธิ คือ นั่งขัดสมาธิ เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย แล้วหลับตาครับ พร้อมทั้งกำหนดลมหายใจเข้าและหายใจออก ตามหลักอานาปานสติ เมื่อเราหายใจเข้านะครับ ให้สังเกตบริเวณหน้าท้องของเราจะพองออก ให้บริกรรมว่า พองหนอ และเมื่อเรานะครับหายใจออก ให้สังเกตบริเวณหน้าท้องของเรานะครับ จะยุบลง ให้บริกรรมว่า ยุบ หนอ การตั้งสติกำหนดอิริยาบถนอน จะมีการนอนในสองรูปแบบนะครับ คือ หนึ่ง นอนหงาย และ สอง นอนตะแคงครับ โดยวิธีนี้เราจะกำหนดลมหายใจเข้าและลมหายใจออก โดยการบริกรรมว่า พองหนอ เมื่อหายใจเข้าครับ และยุบหนอ เมื่อหายใจออกครับ และเมื่อเราทำทุกครั้งก่อนที่เราจะหลับในแต่ละคืน ผลก็คือ เมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วนั้น จะมีความสดชื่น แจ่มใสครับ นักเรียนทุกคนลองนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติกันนะครับ ได้ผลอย่างไรมาบอกคุณครูด้วยนะครับ การตั้งสติกำหนดอิริยาบถอื่นๆ ในแต่ละวันนะครับ เราจำเป็นต้องฝึกจิตของเราให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา เพราะเราจะต้องประสบพบเจอเรื่องต่างๆในแต่ละวัน ดังนั้นเราจึงต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลา โดยการตั้งสติผ่านทางอายตนะทั้งหกครับ โดยประกอบไปด้วย หนึ่ง ตา สอง หู สาม จมูก สี่ ลิ้น ห้า กาย หก ใจครับ เพื่อความไม่ประมาทตามปัจฉิมโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับ อานาปานสติ คือ การตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้า ออก จนกระทั่งจิตใจไม่ฟุ้งซ่าน และเป็นสมาธิครับ ซึ่งแนวทางการกำหนดลมหายใจครูได้แบ่งเป็นสามรูปแบบ ดังนี้ครับ แบบที่หนึ่ง วิธีนับลมหายใจเข้าและออก โดยการนับตัวเลข แบบที่สอง วิธีบริกรรมแบบพุทโธ ซึ่งเป็นวิธีที่นักเรียนหลายๆคนคุ้นเคยนะครับ และแบบที่สาม วิธีบริกรรมแบบพองหนอ ยุบหนอ โดยให้นักเรียนนะครับ สังเกตด้วยนะครับว่าวิธีแบบไหนทำให้เรามีจิตเป็นสมาธิได้ง่ายที่สุดครับ ซึ่งเมื่อเราฝึกสมาธิทุกๆวัน เราก็จะมีสมาธิขั้นต้น ที่เรียกว่า คณิกะสมาธิ ซึ่งเหมาะที่จะนำไปใช้ในการศึกษาเล่าเรียน และการทำงานในอนาคตครับ ขั้นตอนการฝึกสมาธิ หนึ่ง เลือกสถานที่ ต้องเป็นสถานที่ที่เหมาะสม ไม่เสียงดังจนเกินไปนะครับ สอง กำหนดเวลา เราควรตั้งเวลาในการทำสมาธิอย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อครั้งครับ สาม สมาทานศีลห้าครับ สี่ สวดบูชาพระรัตนตรัย ห้า ก่อนจะทำสมาธิทุกครั้ง เราต้องตัดความห่วงกังวลของเราออกไปก่อนนะครับ หก ฝึกปฏิบัติตามรูปแบบที่เราได้ศึกษา โดยการกำหนดลมหายใจเข้าและลมหายใจออกครับ และ เจ็ด เมื่อเรานั่งสมาธิเสร็จแล้ว เราจะแผ่เมตตาทุกครั้ง วิธีปฏิบัติของการเจริญปัญญา ปัญญาคือความรอบรู้ในเรื่องโลกและชีวิตตามสภาพความเป็นจริง โดยแบ่งตามแหล่งเกิดนะครับ มีสามด้านด้วยกัน คือการฟังครับ หรือที่เรียกว่าสุตตมยปัญญา สอง การคิด หรือที่เรียกว่าจินตามยปัญญา และ สาม การลงมือทำ หรือที่เรียกว่า ภาวนามยปัญญาครับ วิธีสร้างปัญญาตามประเภทของปัญญานะครับ ตัวที่หนึ่ง สุตตมยปัญญา หนึ่ง ทำจิตใจให้เป็นสมาธิ สอง ฟังเรื่องราวต่างๆให้มาก สาม อ่านหนังสือและสื่อพิมพ์ทุกประเภท สี่ ดูโทรทัศน์และสื่อประเภทอื่นๆ ห้า จดและจำเรื่องราวที่ได้ฟัง ดูหรืออ่านไว้ หก นำเรื่องราวที่ได้ฟัง ดู หรืออ่านมาจัดระบบใหม่ครับ ในส่วนของจินตามยปัญญาครับ คือ หนึ่ง ทำใจให้เป็นสมาธิ สอง แสวงหาข้อมูลให้มากๆ ด้วยการฟัง ดู อ่าน ศึกษาเล่าเรียนครับ สาม ใช้วิธีคิดที่ถูกต้องและมีเหตุผล สี่ ใช้เวลาในการคิดอย่างรอบคอบ ละเอียดถี่ถ้วนครับ และภาวนามยปัญญาครับ คือ หนึ่ง ทำจิตใจให้เป็นสมาธิ สอง ดู ฟัง อ่าน และคิดให้มาก สาม ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังและสังเกต และ สี่ บันทึกและสรุปข้อความรู้ต่างๆอย่างมีเหตุและผลครับ ประโยชน์ของการบริหารจิตและการเจริญปัญญา ประโยชน์ของการบริหารจิตมีดังนี้ครับ ประโยชน์ที่เราจะได้รับคือ หนึ่ง ด้านการดำรงชีวิตประจำวัน สอง ด้านสุขภาพจิตและการพัฒนาบุคลิกภาพ และ สาม การเข้าถึงหรือบรรลุมรรคผล และนิพพานซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนานั่นเองครับ ส่วนประโยชน์ของการเจริญปัญญานั้นมีดังนี้ครับ หนึ่ง ประโยชน์ต่อตนเอง เช่น ทำให้เป็นคนมีเหตุและผล สอง ประโยชน์ต่อสังคม เช่น สังคมจะสงบเรียบร้อยครับ เพราะทุกคนมีเหตุและผล และรู้จักหน้าที่ของตนเองครับ ครับ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึงหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วถ่ายรูปส่งงานเข้ามาในอัลบั้มแบบฝึกหัดในรายกลุ่มนะครับ ก่อนจะจบคลิป ครูก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะครับ ให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า หมั่นล้างมือพักผ่อนมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ